ค่ะ ขอกราบสวัสดีเอฟซีเบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาเฮดังๆ กับน้องเบลนะคะ น้องเบลแตกสามตัวเนาะค่ะ เอฟซี คือ 285 อิหยังก่อน 258 เนาะค่ะ เอฟซีเนาะ ค่ะ เอฟซีเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะเด้อ เพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆ จากทางช่องนะคะ น้องเบลก็เฮ็ดบายศรีนะคะ ตอนนี้เนาะ ค่ะ ถืกหลายนะคะ น้องเบล 285 นะคะ ค่ะ มื้อนี้แอดมินกะจะสรุปสำนักเขาเนาะค่ะ ค่ะ เฮดังๆ กับน้องเบลนะคะ 258 นะคะ
ครับผม ครับผม เดี๋ยวคุยกับเบิกทรัพย์นาคีนะครับผม
ค่ะ นี่คือเลขน้องเบลนะคะ 285 นะคะ 285 เข้าสามตัวเนาะค่ะ เอฟซี น้องเบลเฮลั่นๆ นะคะ งวดนี้งวดหน้ามาตามต่อน้องเบลนะคะ เข้าคักเข้าแน่ เข้าเทิงสามตัวนะคะ แล้วก็มีทางด้านของเสี่ยจวน ให้มาเม็ดเดียวจอดนะคะ เสี่ยจวน 28 ค่ะ เพิ่นคือสิได้หลายเนาะค่ะ เอฟซี เพราะว่าเพิ่นซื้อมือหนักแฮงค่ะ สำหรับเสี่ยจวนนะคะ เม็ดเดียวเน้นๆ 28 นะคะ แล้วก็จะมีทางด้านของน้องพิมพ์นะคะ น้องพิมพ์บ่เข้านะคะ จะมาเข้าของคุณพ่อน้องพิมพ์ 182 นะคะ ถ้าเอฟซีตัดเลนสองตัวนี้ก็เข้าเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต่อที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ 182 ค่ะ ตัดเลนกับเข้าคือเก่านะคะ 82 นะคะ พระอาจารย์เพิ่นเมตตานะคะ เพิ่นก็จะเป็นอักขระยันต์นะคะ ส่วนมากก็มี เพิ่นก็ทางแอดมินก็ตีออกมาได้ 182 นะคะ ก็มีผู้โชคนำเพิ่นอยู่เนาะค่ะ เอฟซีเนาะ ค่ะ ก็มีปู่ 578 ค่ะ เข้า 82 นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขสูตรค่ะ ก็มีอ้ายซิดนะคะ ผัวผีแม่หม้ายเนาะค่ะ เข้ามางวดที่ 9 แล้วนะคะ ของเพิ่นจะเป็น 58 เนาะค่ะ เพิ่นให้มานะคะ สำหรับเอฟซีของอ้ายซิดกะสิเฮกันหลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะ ผู้ตามอ้ายซิดกะหลายเติบอยู่นะคะ ค่ะ เป็นจังใดเนาะ ทางบ้านถืกบ่ค่ะ แล้วก็มีเจ๊วอนะคะ เจ๊วอ โอ้ย สิบ่ได้ค่าโทรศัพท์อยู่บ่ค่ะ ให้มา 58 เนาะค่ะ เจ๊วอนะคะ มีเบอร์โทรให้พร้อมนะคะ เป็นเบอร์โทรของหลานนะคะ เจ๊วอกะเซียนแม่น หวยงวดนี้เอาแข็งแขนเลยเนาะค่ะ 58 ค่ะ แต่ก็จะมีเจ๊ยศป้าฝันแม่นของเฮา โอ้ อันนี้พ่อยศนะคะ จะเข้าทะเบียนรถสีเขานะคะ 58 เข้าทั้งหน้าเนาะค่ะ พ่อยศนะคะ แล้วก็สิมีอาจารย์ต้อมนะคะ นี่เพิ่นวงกลมสี่เหลี่ยมไว้เลยค่ะ 85 อาจารย์ต้อมกับเขา น้องเบลกับเขาเนาะค่ะ งวดนี้นะคะ สถานปฏิบัติธรรมอาจารย์ต้อม อันนี้คือกลับหัว อันนี้เป็นเสี่ยถมดินนะคะ ให้วิ่ง 8 ว่าซั่น จังได้เลข 8 ก็มา ก็แม่นความเพิ่นอีหลีเนาะค่ะ มา 8 อีหลีเนาะค่ะ เอฟซีทางบ้านมีผู้โชคผู้หมานบ่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่เลขของพ่ออู๊ดก็มาคักแขนอีหลี สมกับนำหาเป็นสิบๆ มื้อเนาะค่ะ มีเสี่ยวเป็นผีนะคะ มีเอฟซีหลายท่านที่ได้โชคได้หมานนำเพิ่นนะคะ คือ 85 เนาะค่ะ เอฟซีเนาะ ได้คักได้แน่เนาะค่ะ แต่ต้องกลับเอานะคะ ตามต่อพ่ออู๊ดเนาะ งวดหน้าเฮาค่ะ เอฟซีท่านใดเพิ่นสิหนีอีกว่าบู้ ในงวดที่แล้วแอดมินนำจนวินละค่ะ อันนี้คือพ่อน้องพิมพ์ให้มาต่องวด 185 นะคะ เอฟซีมาอย่างจังนะคะ เลขเพิ่นกะเข้านะคะ ก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์ แล้วก็มีเจ๊ยศป้าฝันแม่นงวดที่ 4 ค่ะ ค่ะ สำหรับเอฟซีเจ๊ยศเพิ่นก็โทรหาเจ๊ยศ ส่วนมากเพิ่นจะหมานเลขล่างก็แม่นความเพิ่นเนาะค่ะ 58 มาอีกแล้วนะคะ นี่คือสรุปสำหรับเลขอาจารย์ที่เข้านะคะ ค่ะ เอฟซีทางบ้านมีผู้ถืกนำบ่เนาะค่ะ คันมีผู้ถืกก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ 0646348457 นะคะ เบิกทรัพย์นาคีค่ะ ก็มีหลายอาจารย์เนาะค่ะ งวดหน้าก็สิตามต่อค่ะ แต่ว่าน้องเบลเข้าสามตัวเนาะค่ะ มื้อนี้
285
พร้อมแล้วจะออก
ค่ะ เอฟซี 285 ตัดเลนเอาเนาะ ตั้งแต่ต่องวดเด้อค่ะ
การปกป้องรักษาระบบนิเวศ และคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม การออกรางวัลประจำหลักสิบ
เอา
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพัน
มองหันมันสามตัวยังก่อน
ขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูก
สามตัวมันหน่อย 61 เนาะ 761 เนาะ
สามตัวนะเด้อปู่ ถือว่าได้
แม่นบ่
รางวัลที่ 1
มาแล้ว
งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 เลขที่ออก 077258
58 58 285 285
โอ้
สามตัวนะคะ น้องเบล 285 นะคะ เอฟซี
โอ้ย
ถืกสามตัวนะคะ
สามตัวเต็มๆ
285
รางวัลที่ 1 จำนวนสองรางวัล
เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ
สามตัวเต็ม
โอ้ เต็มเต็มเลย
ไม่ถือเรียกว่า
เลขเขาเลข
285
285
8
น้องเบล
นั่นเห็นบ่
เออ
แม่นบ่ล่ะเบล
แม่นบ่แม่น เลขใต้ดินแหม ใต้ดิน
โอ้ ใต้ดิน
สำหรับคลิปนี้กะแอดมินกะขอลงคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ มาตามต่อน้องเบลนะคะ งวดนี้เพิ่นเข้าสามตัว เข้าเทิงน้องเบลเทิงอาจารย์ต้อมนะคะ กะงวดหน้ากะมาลุ้นกันใหม่นะคะ สำหรับคนที่บ่ถืกกะบ่เป็นหยังนะคะ สำหรับคนที่ถืกกะมาลุ้นกันใหม่เนาะค่ะ ค่ะ บัดนี้กะสิได้ขอเบอร์โทรน้องเบลค่ะ โอ้ย ดีใจนำเนาะค่ะ ถืกสามตัวค่ะ ถ้าเอาผู้ใดสิติดต่อน้องเบลโทรหาเพิ่นได้เนาะค่ะ ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะน้องเบล
088
088
612
612
6938
6938 นะคะ ค่ะ สิมาลุ้นว่าน้องเบลสิต่องวดบ่เนาะค่ะเนาะ จังค่อยมาตามกันอีกค่ะ <laughs> ดีใจนำค่ะ
ครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะน้องเบลเนาะ ค่ะ
285 ต่องวดเลขมักหั่นล่ะ
ต่องวดเลขมักเนาะที่เฮาให้กันเนาะค่ะ
ครับผม
เอา ดีใจนำค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปหน้ามาตามใหม่เนาะค่ะ เอฟซี ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ สำหรับเอฟซีที่บ่ทันได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ มาลุ้นใหม่งวดหน้า ให้กำลังใจกันเนาะค่ะ สำหรับเอฟซีที่ได้กับน้องเบลกับได้กับอาจารย์ท่านอื่นๆ กะไชโย ไชโย ดีใจนำเด้อค่ะ งวดนี้ค่ะ ให้โชคให้หมานมาตามกันใหม่ในงวดหน้านะคะ สวัสดีค่ะ